วันนี้มาช้อปปิ้งที่ร้าน Mango ตั้งแต่ห้างเปิดเลยนะคะ เราชอบแบรนด์นี้มากเพราะว่าใส่แล้วดูแพงแต่ราคาน่ารักมาก เขาลดราคาสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทุกสาขาเลยนะคะ แต่เราชอบมาเซ็นทรัลเวิลด์มากเพราะว่ามันเป็นสาขาที่แบบช็อปมันอะของแน่นมาก แล้วดูสิ โอ้โห นี่ก็เซลล์นะคะ คือสวยมาก สีน้ำตาลที่ถูกต้อง คือเราตาลายมากไม่รู้จะเอาอะไรดี เพราะว่าแบบเห็นป้ายแดงเยอะมากจากเซลล์หมดเลย ชุดนี้คือน่ารักมาก คือเดรสของ Mango คือน่ารักอยู่แล้วอะใครๆก็รู้ แล้วเราชอบซื้อเสื้อแบบนี้ของ
แล้ว
Mango มาก คือใส่สบาย สวยงาม casual สุดปัง match กับอะไรก็เข้าหมด เนี่ย แล้วก็เดรสของเขาก็สวย เข้ารูปกำลังพอดีไม่รัดเกินไปแบบ ดีมาก และแน่นอนชุดออกงาน Mango ก็ทำถึงค่ะ ผ้าดีมาก ใส่แล้วแบบสวยงาม และนี่ค่ะไม่ซื้อไม่ได้เสื้อกั๊กเขามีกางเกงสีขาวเป็นเซ็ตด้วยนะสวยมาก คือราคาเขาแบบดีมากอะทุกคนต้องมานะ คือเสื้อกล้ามสวยทุกอย่างสวยมากดูดิ เนี่ยยังมีครบไซส์ครบสีอยู่นะคะ รีบๆมา คือไม่ว่าจะไปเดทกับแฟน ปาร์ตี้กับเพื่อน หรือว่าจะไปทะเลใดๆทำงานอะไรอย่างเงี้ย ตอบโจทย์ทุกอย่างรับรองเดินเข้ามา Mango ไม่มีออกไปมือเปล่าแน่นอนค่ะ นอกจากเสื้อผ้าชุดเดรสอะไรต่างๆ แล้วเนี่ยก็ยังมีพวกแบบกระเป๋ารองเท้า เรียกได้ว่าถ้าเดินเข้ามาก็คือจัดเต็มได้ทั้งตัวเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะแบบอุ้ยเสื้อผ้าใส่ยากหรืออะไรใส่ง่ายใส่ได้ทุกวันเลย แว่นตรงแว่นตา accessory เขาก็มีหมดนะคะ กระเป๋าเครื่องสำอางน่ารักมาก ราคาเริ่มต้นประมาณ สาม แบงค์แดงนะคะ ถ้าใครไม่อยากมาหน้าร้านสามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะคะลดเหมือนกันเขาลดถึงแค่สิงหานี้เท่านั้นนะคะ รีบไปช็อปกันเลย